จากการเกิดอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี ไปพร้อมกันกับการเสื่อมถอยของสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสาเหตุให้เราเข้ามาเปิดประตูแห่งโอกาส สู่ความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนไปยังสังคมมนุษย์ ทั่วทั้งภูมิภาคแห่งนี้ ดับเบิลยู เอช เอ Group เราคือผู้นำนวัตกรรม เทคโนโลยี ด้านงานโลจิสติกส์ นิคมอุตสาหกรรม รวมถึงการพัฒนาสาธารณูปโภค พลังงาน และดิจิทัลโซลูชัน เราสร้างสรรค์และเปิดโอกาสในการเข้าถึงการพัฒนาธุรกิจให้กับนักลงทุน สร้างสรรค์นิคมอุตสาหกรรมเพื่ออนาคต ด้วยการบริหารจัดการระบบพลังงาน และสาธารณูปโภคระดับ World Class ต่อยอดอาชีพและการพัฒนาบุคคล เพื่อสร้างความยั่งยืนสู่ชุมชน ให้ความสำคัญกับการพัฒนา Humanware และการพัฒนาของคนในองค์กร คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนสู่สังคม พร้อมก้าวไปเป็นผู้นำ Green Logistics สร้างนวัตกรรมเพื่อดูแลสุขภาพผ่านดิจิทัลโซลูชัน เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนของประเทศนี้ สร้างโอกาสในการเข้าถึงนวัตกรรมเพื่อสังคม สร้างการพัฒนาไร้ขีดจำกัดไปยังภาคธุรกิจ และสร้างให้ภูมิภาคแห่งนี้พัฒนาไปอย่างมั่นคง และเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับคุณ ดับเบิลยู เอช เอ We Shape the Future.